กราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนนะครับ โอ้ยฮานอยเมื่อวาน <laughs> เออเมื่อวานฮานอยต้องขออภัยจริงๆนะครับ ชุดวัดใจสี่ชุด ไม่เข้า เข้าอ่ะไปหลุดเข้าถึงนอยพัฒนานะครับนอยพัฒนาซึ่งเป็นนอยรอบสุดท้าย ก็ที่ออกพร้อมกันกับ V นะครับเมื่อวานห้าเก้าเก้าห้า นะแล้วก็เป็นตัวเจาะด้วยเข้าแค่รอบนั้นรอบเดียวนะนอกนั้นคือตัวเจาะไม่มาแต่ วิ่งรูดนะครับก็คือตัวเด่นเข้าเลขสี่นะครับเมื่อวานสี่สอง สี่เจ็ดไม่ได้จับให้เลย เนาะก็มีสี่ศูนย์ สี่หนึ่งอ่าก็ออกเฉียดไปเฉียดมาอยู่ตรงนั้นแหละ นะเมื่อวาน ชุดวัดใจ สิบแปด สิบเก้า ห้าแปด ห้าเก้า ห้าเก้าไว้นอยพัฒนาเลยนะครับก็เป็นนอยรอบที่คนไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นะคือแต่ผมก็บอกไว้อยู่ว่าถ้านอยช่วงเย็นอ่ะจับได้ทั้ง ห้าหกนอยนั่นเลยนะครับ นะครับนอยพัด <coughs> ก็ได้นะครับนะก็เป็นใช้สูตรตัวเดียวกันนะครับ โอเควันนี้ขอแก้มือกันใหม่นะครับขอให้มาใน นอยหลัก <laughs> เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ วี ไอ พี นะครับนะ โดยเฉพาะพิเศษปกติ วี ไอ พี รอบนี้จะคนจะตามเยอะหน่อยเป็นพิเศษนะครับเนาะ อ่ะ โอเควันนี้ตัวเด่นขอแก้มือคืนนะครับวางไว้ที่ตัวนี้เลยนะครับ สองกับสามหลังจากที่ปังหลายวันเนาะยังยิงชุดวัดใจในเมื่อวานนี้ผมผมดูมันเฉียดยังไงยังไง เออสี่แปดออกสี่เจ็ดอย่างเงี้ย ทำกันได้แต่วันนี้ดูท่าแล้วดูแนวทางจากลาวสตาร์แล้วน่าจะส่งมาถึงฮานอยนะ ลาวสตาร์ก็น่าจะ น่าจะอยู่ประมาณนี้ผมว่านะอ่ะวันนี้ผมมีสองสามตัวเจาะนะ สองหก สองเจ็ด สองแปดสองเก้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า ทีนี้มาถึงชุดวัดใจ อย่างดีกว่าเอาสามตัวไปก่อนนะ <laughs> เออ สามตัวเอาไปยนโฉมกันไปก่อนนะครับก็คือ สองสามหกแล้วก็ สองสามเก้านะครับให้สองชุดนะสองสามหก สองสามเก้านะครับ มาถึงสี่ชุดวัดใจนะครับสี่ชุดวัดใจที่ผมจะเน้นคืออะไร สี่ชุด วัดใจนะครับวันนี้วางไว้ที่ สองหก สองเจ็ด สามหก สามเจ็ดนะครับน่าจะมีให้เห็นสองหก สองเจ็ด สามหก สองเจ็ดเอ้ยสามเจ็ดสิ <laughs> สองหก สองเจ็ด สามหก สองเจ็ด สี่ชุดนี้ขอแก้มือเมื่อวานนะครับวันนี้มีให้เห็นแน่ๆนะครับ เออ ไอ้วันนี้ผมจับนี่ผมว่าไม่พลาดนะเดี๋ยวจะเนี่ยโดยนี้อาจจะเข้ารอบอื่นด้วยนะครับอันนี้ก็คือ เน้นไปสี่ชุดนี้แล้วก็ สี่ชุดนี้ก็น่ามองเลยนะครับดีไม่ดีมาตั้งแต่กิจเลยนะกิจเนี่ยอาจจะมาสองแปด สองเก้า สามแปด สามเก้านะจับตาสี่ชุดนี้ที่กิจ จับตาที่กิจนะถ้าใครเล่นกิจนะครับจับตาที่กิจกับ รอบ ปกไว้ปกวีตรงสี่ชุดนี้อาจจะอยู่ที่ปกวีนะเนี่ยกิจนั้น กิจก็อาจจะมาสองแปด สองเก้า สามแปด สามเก้านะถ้าไม่สามแปด สามเก้ามันจะหลุดไปสี่แปด สี่เก้า ห้าแปด ห้าเก้า ในตัวนั้นนะถ้าผมจะเจาะเพิ่มอีกก็คือกิจเฉพาะกิจอย่างเดียวมีนะครับก็คือจะเด่นที่แปดกับเก้านะกิจ น่าจะมีชุดนี้นะขอให้ชุดนี้มาก่อนเฉพาะกิจ อันนี้ก็ไป เก็บเอารอบหลังเอานะครับนะ อย่าออกเหมือนเมื่อวานเมื่อวานนี้ออกสลับไปมานะครับก็คือเขาเอา หลายสูตรมา หลายสูตรมา มาออก <laughs> เออหลายแนวกระโดดไปมาออกศูนย์มั่งออกอะไรบ้างเมื่อวานออกอะไรบ้างเนี่ย สองสี่แปดเจ็ดแล้วก็ไปสองเจ็ดเออสองเก้า ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดเจ็ดสี่สี่สามสองสามเออออกออกแบบ จับทางยากนิดนึงนะครับเมื่อวานอ่ะขออภัยวันนี้ขอแก้ตัวใหม่นะครับสี่ชุดวัดใจขอให้กลับมา เหมือนเดิมนะครับมา โอเคนะครับอย่าลืมใครกดไลค์กดแชร์ก็วันนี้นะขอบารมีพ่อปู่มณีนาคราชนะครับเปิดดวงโชคลาภให้กับคนที่กดไลค์กดแชร์นะครับขอให้ถูกสองตัวสามตัวสามรอบ อ่าทุกรอบเลยนะเนาะสองตัวสามตัวเก็บให้หมดนะครับบนล่าง โอเคนะครับโชคดีทุกคนนะครับสวัสดีครับ